เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมมีเคล็ดลับสายฟรี AFK พัน บวกบวกๆมาฝากเพื่อนๆซึ่งจะมีวิธีอะไรและเทคนิคอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหัวข้อที่ หนึ่ง กันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับหัวข้อแรกนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของเทคนิคการจัดทีมในการผ่านด่านเนาะโดยปกติแล้วนะครับเวลาเราจัดทีมผ่านด่านนะครับตัวละครที่เราสามารถวางได้สูงสุดในการไต่เนาะก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวละคร ซึ่งทั้ง ห้า ตัวละครนั้นจะประกอบไปด้วย สาม ตำแหน่งหลักๆครับนั่นคือในส่วนของ ดี พี เอส หลักครับ Support แล้วก็แทงซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆจะต้องทำการเลือก ดี พี เอส หลักของเพื่อนๆให้เรียบร้อยก่อนเนาะโดยจากการที่เราสังเกตจากผู้เล่นทางบ้านครับหลักๆแล้วอ่ะการวางทีมครับมันจะเป็นการวางทีมด้วยใช้ตัวละครที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซเซียบูทัสนะครับโคโค่สโมกี้นะครับแล้วก็โรแวนแล้วก็ทีมอื่นก็จะคล้ายคลึงกันบางทีมอาจจะมีในส่วนของแสงมืดนะครับบางทีมก็เน้นในส่วนของเวทเนาะซึ่งต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัว ดี พี เอส หลักครับมันมีทั้งเวทแล้วก็กายภาพ ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆก็จะต้องมาทำการเลือกก่อนนะว่าเพื่อนๆจะเล่นในส่วนของสายไหน หรือจะให้โชคชะตาในการนำพาไปก็ได้เหมือนกันครับโดยปกติแล้ว ไอ ดี ของผมเนี่ยสุ่มได้ตัวสายกายภาพค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับผมก็เลยจะเล่นในส่วนของตัวละครที่เป็นเซเซียนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราได้ส่วนตัวละครที่เราต้องการใช้แล้วนะครับจากนั้นหลังจากนั้นครับเราจะต้องมาดูว่าตัวละครตำแหน่งอื่นเนี่ยสามารถนำมา combo ได้หรือเปล่า โดยปกติแล้วนะครับเซอร์เซียจะทำ damage กายภาพได้แรงมากๆครับ เวลาเราจะทำ damage กายภาพได้แรงยิ่งขึ้นครับ เราก็ต้องหาตัวที่มีการเพิ่ม damage ครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสโมกี้ฮะที่จะเพิ่มความไวในการโจมตีนะครับ หรือแม้กระทั่งความเร็วในการโจมตีก็ตามครับ และที่สำคัญครับ เราก็จะต้องมีแทงที่มีความสามารถในการลดป้องกันของฝั่งตรงข้ามครับ ซึ่งบูทัสนะครับเป็นนักรบนะครับที่เป็นอมตะเนาะยืนในสนามได้ ห้า วิ และที่สำคัญเขายังสามารถลดพลังป้องกันกายภาพ ของศัตรูได้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ตัวเซเซียครับสามารถรีด damage ได้แรงครับ แล้วก็เรามีตัว support ที่ยืนแนวหลัง หลักๆแล้วนะครับ เราจะต้องวางตัวละครที่สามารถให้เซเซียนะครับดึงศักยภาพได้มากที่สุด หรือว่าตัวละครที่จะยืนในสนามได้นานที่สุดนั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้ครับคุณสามารถ Copy เซตจากทางบ้านได้ แต่ในกรณีที่คุณ Copy แล้วไม่ผ่านครับ เพื่อนๆสามารถไปดูในส่วนของตัว i ตรงนี้นะฮะเพื่อมาดูว่าเวลาเขาลงนะครับตัวทีมทางบ้านเนี่ยเขาวางตำแหน่งยังไง แล้วก็เขาใช้ตัวละครอะไรทำ damage เป็นตัวแรกๆนะเราก็สามารถกดดูในส่วนของ replay ได้ เมื่อเราเข้า replay มาครับจะสังเกตว่าบูทัสนะครับจะเข้าไปยั่วยุแล้วก็จะลด def ของฝั่งตรงข้าม พอบูทัสตายนะครับเซเซียจะ ulti ได้พอเด็บพอดีเลยนะครับก็สามารถวางแล้วก็พันธนาการศัตรูนะครับจากนั้นก็จะเป็นการยื้อแล้วนะครับโดยใช้ตัวละครโคโค่เนี่ยในการลด damage ที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับยิ่งโคโค่เลเวลสูงครับมันก็จะลดได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเท่าที่สังเกตก็โคโค่น่าจะอยู่ในระดับ เทพนิยายนะครับเพราะว่ามันเป็นกรอบสีรุ้งเนาะก็น่าจะระดับที่สูงขึ้นลด def ที่ได้มากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าโคโค่อยู่ระดับอะไรนะหลังจากจบการต่อสู้ของทีมทางบ้านแล้วนะครับเราก็มาดูกันได้เลยนี่กดที่สามขีดนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปครับตอนนี้โคโค่อยู่ในระดับเทพนิยายนะครับไม่ได้ขึ้นในส่วนของเทพนิยาย plus เนาะ skill ก็จะเป็นตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความไวในการต่อสู้นะครับก็ถือว่าโอเคนะเป็นการเพิ่มความไวแล้วก็ในส่วนตัวแล้วความสามารถเขาก็จะลด def อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับลดความเสียหายที่ได้รับนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูเนาะเมื่อเราได้ทีมที่เราจะต้องใช้งานแล้วนะครับเราก็จะมาอยู่ในทีมของเรานั่นเองครับเพื่อนๆคลิกเข้าไปครับบันทึกนะครับกดคัดลอกไปเรื่อยๆจากนั้นก็ทำงานกดต่อสู้ดูซิว่า เราจะเป็นยังไงซึ่งในส่วนนี้ครับ damage เรามากกว่าอยู่แล้ว ซี พี ในทีมเราสูงกว่าไหนๆแล้วนะครับทีมเราก็สามารถใช้งานได้ดีกว่าแน่นอนนะครับนี่อัญเชิญมาแล้วปุ๊บเห็นไหมดึงความสนใจครับศัตรูติดพัฒนาการเราก็สามารถรีด damage ในการสับไปได้เลยนี่ฮิวเลือดต่อครับไม่ตายง่ายนะฮะสับไปปุ๊บเรียบร้อยนะครับเราก็จะสามารถเอาชนะมาได้นะครับโดยที่ในส่วนของโคโค่เนี่ยแทบไม่ได้จะแปะ buff ในส่วนของลด damage เลยนะครับเพราะว่า damage ของตัวละครเราหรือว่า status ภายในทีมเราอ่ะสูงกว่าทีมทางบ้านอยู่แล้วนะครับจะสังเกตว่าทีมทางบ้านที่เราทำการก๊อปนะฮะมันจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น เนาะเวลาเราคัดลอกไปครับพลังเราเนี่ยล่อไป เก้าแสน กว่านะครับยังไงก็ผ่านแต่ในส่วนนี้ครับมันจะเป็นทีมที่เราจะต้องบางครั้งอ่ะเราจะต้องวางตำแหน่งเองเล่นเองจัดทีมเองอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการจัดทีมในการผ่านด่านอย่างต่อมาครับอย่างที่สองนะฮะที่เราจะพูดถึงใน part นี้นะครับผมนั่นคือในส่วนของตัวโกงๆที่จะสามารถแบกเราผ่านด่านได้ง่ายนะครับจากประสบการณ์เล่นนะครับแล้วก็ประสบการณ์จากเพื่อนๆที่เล่นเกม AFK Journey นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขานิยมใช้ตัวละครตัวหนึ่งเว้ยที่เป็นตัวระดับที่ไม่ได้สูงมากครับแต่ความสามารถมันค่อนข้างที่จะโกงมากๆครับนั่นคือในส่วนของตัวละคร โอ ดี โอ ดี ครับจัดว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโกงมากๆครับไม่ว่าจะเป็นในการ พี วี พี พี วี อี หรือแม้กระทั่งการตีบอสและที่สำคัญครับเมื่อเราเอา โอ ดี นะครับมาทำการไต่ stage นะครับความสามารถเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเฉิดฉายมากๆเพราะว่า โอ ดี ครับเวลาเราปลดในส่วนของอาวุธประจำตัวได้นะครับผมหรือว่ายกระดับเนาะความสามารถของอาวุธประจำตัวครับเมื่อ โอ ดี เอาชนะศัตรูที่ติดสถานะพิษนะครับโดยสถานะพิษเนี่ยต้องติดในหลักเกณฑ์ที่กำหนดเนาะจะทำ damage ได้แรงหรือว่าล็อกตายได้เลยครับเป็นตัว sniper ที่ยิงตายได้เลยหนึ่งตัวแน่ๆและที่สำคัญครับเมื่อเพื่อนๆนะครับสามารถปลดอุปกรณ์ Exclusive ได้นะครับหรือว่าการตีบวกอาวุธเนี่ยให้เป็นระดับบวกสิบนะครับก็ Exclusive น่าจะเป็นเลเวลสามนะครับนี่มีพลังงานเริ่มต้นหกร้อยหน่วยนะครับอันนี้ก็คือปลดเมื่อเราอัพเป็นเลเวลสิบเนาะก็จะปลดมาขึ้นแล้วก็เมื่อคุณอัพเป็นเลเวลสิบห้าครับขีดจำกัดจะเท่ากับ หกจุดสอง เท่าของ damage พื้นฐานนะครับของลูกดอกพิษต่อวินาทีอันนี้ในกรณีที่คุณอัพเป็นในส่วนของบวกสิบห้าเนาะซึ่ง damage พื้นฐานครับก็คือค่าที่มีอิทธิพลกับ def กายภาพแล้วก็ def เวทโล่นะครับหรือค่าพลังของ unit ที่ถูกโจมตีอันนี้ก็จะทำให้ตัวละคร โอ ดี ค่อนข้างจะ โอ พี มากๆครับไม่ว่าจะเป็น ผู้เล่นสายเติมนะครับเติมหนักหรือว่าสุลต่านครับก็ใช้ในตัวละคร โอ ดี นะครับในการผ่านด่านในการหรือเอามาล็อกยิงก็ได้เหมือนกันครับซึ่งในส่วนของตัวละคร โอ ดี ครับเพื่อนๆสามารถได้รับจากการนำไปแลกในส่วนของร้านค้าได้นะศูนย์การค้าครับมันจะมีในส่วนของร้านค้าแดนฝันนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาแลกได้วันนี้นะครับก็จะเป็นการรีเซ็ตเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาแลกได้เนาะใครที่แบบสะสมมาก็สามารถมาแลกในจุดนี้ได้นะครับค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆครับซึ่งในส่วนของร้านค้าแดนฝันเนี่ยผมเคยทำในส่วนของตารางขึ้นมาแล้วนะครับว่าเอ้ยเนี่ยเราจะแลกตัวละครอะไรที่มันคุ้มค่าจริงๆก็สามารถมาแลกในส่วนนี้ได้นะทำอันดับเก็บคะแนนนะครับแล้วก็เก็บชิ้นส่วนแดนฝันมาแลกตัวละครเหล่านั้นหรือแม้กระทั่งเวลาเพื่อนๆทำการสุ่ม GACHA ครับเพื่อนๆเราก็จะทำการเลือกตัวละครที่เราต้องการนะครับให้ติดในส่วนของปรารถนาของเรานะครับเนี่ยอย่างน้อยอ่ะเวลาเราออกนะครับที่เป็นระดับ A เนี่ยก็จะมีตัวละครที่เราได้ใช้งานจริงๆนะครับเซตที่ผมมีการปรับเปลี่ยนก็จะมีประมาณนี้ส่วนตัวละครหลักนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนก็คือในส่วนของตัวบรูทัสนะครับจะเอาออกแล้วก็เดี๋ยวรอตัวละครมิวคอล่านะครับเข้ามาก่อนผมก็จะเอาเข้าในส่วนของปรารถนาส่วนวอลเดอร์นะครับผมก็จะเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวละครลิลลี่เมย์นะครับเข้ามาแทนในส่วนของฟาราเบลนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนเนาะ พอเราปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำการสุ่มไปได้เลยครับเพื่อนๆแล้วก็มาลุ้นว่าจะออกอะไรที่เป็นระดับ S หรือเปล่าแต่ถ้าไม่ได้ S นะครับก็ขอให้ได้ A หลายๆตัวนี่มันต้องอย่างนี้ห้าตัวมี โอ ดี ไหมมาลุ้นกันก่อน ปึ๊บอือหือ โอ ดี ไม่มาสักตัวได้แต่ตัวที่เป็นแบบเผ่าอื่นๆนะครับอ่ะก็ถือว่าได้รับตัวละครเหล่านั้นมาไม่แย่นะครับก็ขอให้แบบออกระดับ A เยอะเพราะการเล่นระดับ A ให้เป็นในส่วนของปลดเทพนิยายพลัสเนี่ยมันใช้ชิ้นส่วนที่เยอะมากๆครับซึ่งตอนนี้ผม โอ ดี อ่ะมันขายได้ประมาณสิบชิ้นนั่นเองคิดว่าเดือนนี้น่าจะได้นะครับอาจจะได้ก่อนสิ้นเดือนนะฮะก็สามารถเลือกได้ส่วนในการ สรรหารับประกันนะครับสามสิบครั้งอันนี้ก็จะไม่ค่อยแนะนำให้เลือกในส่วนของระดับ A นะก็แนะนำว่าให้เลือกระดับ S ไปเลยจะคุ้มค่ามากกว่านะครับเพื่อนๆก็มาทิกไปได้เลยจะสุ่มทีละใบหรือว่าจะสุ่มทีละสิบก็ได้ครับแล้วก็ในส่วนของสถานีดูดาวอันนี้ก็เป็นการเลือกแสงมืดเนาะและที่สำคัญตอนนี้ร้านค้าต่างๆครับได้ทำการรีเซ็ตแล้วนะครับคุณจะซื้อตั๋วเพิ่มจะซื้ออะไรเพิ่มก็สามารถมาซื้อเพิ่มเติมได้ในจุดนี้นั่นเองครับแล้วก็ลองไปทำการสุ่ม GACHA ดูว่าจะได้ตัวละครที่เราต้องการหรือเปล่าแล้วก็ร้านค้ากิลก็ใกล้จะปลดแล้วนะครับผมใกล้ครบแล้วเดี๋ยวเราเตรียมแลกอันนี้อารีนานะครับจะแลกแสงมืดมาสุ่มต่อก็ได้หรือว่าจะแลกตัวละครซ้ำๆมาใช้งานก็ได้ครับเหมือนว่าร้านค้ารอบนี้ยังเป็นเซตเดิมนะครับแค่รีในส่วนของจำนวนที่เราจะได้นั่นเองแล้วก็กิจกรรมต่างๆครับกิจกรรมผมแนะนำว่าแลกในส่วนของแก่นกาลเวลาก่อนนะแล้วก็ในส่วนของตั๋ว GACHA เนี่ยไว้แลกที่หลังนะครับแก่นกาลเวลาเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้แล้วก็ใช้เยอะมากสำหรับสายฟรีแนะนำว่าแลกพวกนี้ก่อนจะคุ้มกว่านะครับสำหรับกิจกรรมของตัวเกมในส่วนของเปิดม่านซีซั่นสองนั่นเองนะฮะอย่างต่อมาครับอย่างที่สามนะครับผมนั่นคือการบริหารทรัพยากรแบบไวๆนะครับปั้นตัวละครให้ไวซึ่งปัจจุบันแล้วนะครับผมปั้นตัวละครมาอยู่ที่สองร้อยสิบแล้วก็เฉลี่ยอยู่ที่สองร้อยทั้งหมดเลยนะครับเวลาผมปั้นทรัพยากรนะครับผมจะปั้นยังไงครับโดยปกติแล้วทรัพยากรที่เราจะได้รับมานะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทองสมุด อี พี ตัวเกมมีกิจกรรมให้เราทำเยอะมากๆครับแต่เราจะติดปัญหาอยู่ในส่วนของ แก่นฮีโร่นะครับซึ่งในส่วนของแก่นฮีโร่ครับเป็นอะไรที่ใช้งานเยอะมากๆครับยิ่งระดับสูงขึ้นเนี่ยยิ่งใช้งานเยอะโดยปกติแล้วนะครับเราจะได้รับแก่นฮีโร่มาจากการ เอ เอฟ เค นะครับ เอ เอฟ เค ทันทีนะครับเส้นทางขุนนางแล้วก็ในส่วนของแบบทดสอบระดับตำนานหลักๆแล้วนะครับแบบทดสอบระดับตำนานครับคุณจะต้องทำการไต่ชั้นหอคอยนะครับให้มันเฉลี่ยกันก่อนนะครับเมื่อเราทำการไต่ชั้นเฉลี่ยกันนะครับมันก็สามารถไปชั้นที่สูงขึ้นและเวลาเราไต่สูงขึ้นไปเรื่อยๆครับมันจะมีชั้นที่เราจะสามารถได้รับของรางวัลในส่วนของแก่นฮีโร่นะครับสองร้อยห้าสิบต่อชั้นนะครับก็เราสามารถเคลียร์ได้แล้วก็มันมีทั้งหมดสี่หอคอยครับเราก็สามารถได้จากจุดนี้ประมาณ หนึ่งพัน นะครับทั้งสี่หอคอยนะเพราะมันเป็นสองร้อยห้าสิบนะฮะเราก็สามารถได้รับจากจุดนี้ไปอันนี้ก็จะเป็นการได้รับแบบต่อเนื่องเนาะและนอกจากนี้ครับเวลาเราไต่ stage เอ เอฟ เค ครับยิ่งสูงขึ้นอ่ะ มันจะส่งผลต่อ quest หลักของเพื่อนๆนะครับ quest หลักในที่นี้ครับมันจะเป็น quest ที่จะทำการปลดตาม map แผนที่ไว้ทุกคนซึ่งแต่ละแผนที่ครับมันจะมีเงื่อนไขเช่นนี้ประมาณเก้าร้อยห้าสิบไปได้อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบและตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเราจะไปต่อคือ หนึ่งพันยี่สิบ เมื่อเราทำการเคลียร์พวกนี้ครับคุณสามารถปลดแผนที่พวกนี้ได้และคุณไปได้เนาะเวลาเข้าไปครับแต่ละแผนที่ครับมันจะมีในส่วนพวกกล่องต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล่องสมบัติ ซึ่งไอ้กล่องสมบัติพวกนี้ครับมันจะเป็นอันที่มีในส่วนของแก่นฮีโร่ที่เยอะมากๆครับและนอกจากนี้ครับเวลาเราไต่ไปปุ๊บมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปมือไว้ทุกคนนี่เดี๋ยวผมใส่ภาพลงมานี่เป็นอย่างนี้นะครับไอ้รูปมืออย่างนี้ครับมันจะเป็นอันที่เราจะต้องจัดปาร์ตี้ลงไปครับจะลงกับเพื่อนสองคนขึ้นไปนะครับหรือจะลงสามคนก็ได้ แล้วเวลาเราลงเสร็จนะครับเราจะได้รับในส่วนของแก่นฮีโร่ที่เยอะมากๆครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆโดยปกติแล้วเราจะโฟกัสในส่วนของแก่นฮีโร่ให้มันได้เยอะที่สุดเพราะว่ามันจะทำให้คุณสามารถอัพเลเวลได้ไวใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะได้รับไปนะครับแก่นฮีโร่ที่เยอะมากๆและนอกจากนี้ครับเวลาแบบกิจกรรมการเปิดตัวของบอสตัวใหม่นะครับตัวเกมจะมีการส่งจดหมายมาครับซึ่งในจดหมายครับก็จะมีแก่นฮีโร่ให้เราด้วยนะครับผมเช่นจดหมายเนี้ยให้แก่นฮีโร่ประมาณทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย โดยรวมแล้วเหมือนว่าจะแจกประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับทั้งหมดเจ็ดของขวัญแล้วก็กิจกรรมที่มีการเปิดม่านซีซั่นสองเนี่ยแจกแก่นฮีโร่ที่เยอะมากๆครับตอนนี้บอสก็ได้ทำการจุติครับคุณก็สามารถไปทำการตีบอสได้นะเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมเลื่อนหาบอสก่อนบอสอยู่ไหนอ่ะตรงนี้นะครับหลอดปฐมกาล กดไปนะครับผมแล้วก็เราไปทำการตีบอสเพื่อทำ damage สูงๆนะครับยิ่ง damage เราสูงเท่าไหร่นะครับของรางวัลที่เราจะได้รับจากการทำ damage ของเราเนี่ยก็จะได้เพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆก็สามารถมาตีเพื่อเอารางวัลเนาะและที่สำคัญครับสามารถจัดทีมตามที่เขาแนะนำได้เลยนะครับเป็น ดี พี เอส ระยะไกลนะครับตัวยืนนะฮะแล้วก็ตัวแท้งแดนหน้าเนี่ยก็สามารถจัดเซตตามที่เขาแนะนำได้เพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเราจัดเซตเนี่ยมันก็จะเป็นเซตที่เราได้ใช้งานจริงๆนะครับอ่ะผมก็จะลองเซตประมาณนี้ดูนะว่าทำ damage ประมาณไหนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้รับแก่นฮีโร่เยอะหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับ damage นะยิ่งทำ damage ได้เยอะของรางวัลก็จะได้เยอะตามนะครับเพื่อนๆแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้รับรางวัลอะไรบ้างนะครับรอบนี้ทำ damage ประมาณเกือบเกือบ สิบ เอ็ม นะครับถึงสิบไหม โอเคประมาณ สิบล้านสี่หมื่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูรางวัลเนาะรางวัลที่เราได้นะครับก็จะเป็นแก่นฮีโร่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามเนาะแล้วก็ในส่วนของสมุด อี พี ประมาณหนึ่งล้านหกอันนี้เราใช้เยอะอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ปลดล็อกเลเวลห้าสิบอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแบบสุ่มหนึ่งชิ้น อันนี้เราก็จะสามารถได้รับมานะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ติดอันดับนะเว้ยถ้าคนที่ติดอันดับเนี่ยจะได้ของรางวัลที่สูงกว่านี้ครับและดู damage ที่แต่ละคนทำสิทุกคน คือทำ damage ได้สูงมากๆถ้าเราเคลียร์บอสตายไวนะครับคุณก็จะได้รับของรางวัลทั้งเซิร์ฟเนาะอันนี้จะเป็นเวลาในการเคลียร์บอสถ้าเราเคลียร์ได้ในแปดวันนะครับก็จะได้รับของตามนี้ไปเลยของรางวัลก็จะลดลงไปเรื่อยๆตามระยะเวลาการเคลียร์แต่ในส่วนที่ผมสังเกตเห็นได้ชัดนะครับคือจำนวนในส่วนของอุปกรณ์และก็แกนฮีโร่ครับทุกเวลานะครับได้เท่ากันหมดจะแตกต่างตรงที่เพชรนะครับยิ่งใช้เวลานานในการเคลียร์เพชรก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆซึ่งในส่วนนี้ครับมันมีวิธีการหาเพชรอีกเยอะเลยนะครับแต่เอาจริงๆแล้วอะเคลียร์บอสได้อะคุ้มสุดแล้วนะครับของรางวัลโคตรเยอะเลยอันนี้ก็จะเป็นอันดับที่เราเคลียร์นะผมอยู่อันดับที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือน่าจะอยู่ไกลมากๆเลยเดี๋ยวก็ไว้ทำทีมให้มันดีขึ้นกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำการตีบอสพวกนี้ในแต่ละวันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือ วิธีการหาทรัพยากรนะครับผมและอย่างสุดท้ายครับอย่างที่สี่ครับนั่นคือการบริหาร GACHA แบบคุ้มๆตอนนี้ครับตัวเกมนะครับมีการ reset ร้านค้าต่างๆแล้วก็มีการแจก GACHA ที่เยอะมากๆครับการจะใช้ GACHA ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับเพื่อนๆจะต้องแบ่งปริมาณ GACHA ในการสุ่มที่ได้ใช้งานจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละคร pick up pick up ครับเราจะใช้แค่เพชรในการสุ่มเท่านั้นเนาะสรรหาฮีโร่ครับเราจะใช้แค่ตั๋วที่มีการแจกแล้วก็ตั๋วที่เราจะได้รับจากการทำกิจกรรมหรือแม้กระทั่งการสำรวจแผนที่เนาะจะใช้แค่ตั๋วนี้เท่านั้นครับสรรหามากลับก็เช่นเดียวกันครับเป็นตั๋วที่แจกกิจกรรมแล้วก็แลกเปลี่ยนจากร้านค้า ส่วนสถานี ดูดาวนะครับผมก็เป็นในส่วนของตั๋วจากการแลกในร้านค้าเช่นเดียวกันครับหรือจะเอามาจากแลกในส่วนของกิจกรรมนั่นเองครับตอนนี้ผมใกล้จากการันตีแล้วผมก็จะมาทำการแลกกันเอานะครับเพื่อนๆเท่าที่ดูมาผมน่าจะแลกจากร้านค้าอารีนานะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็แลกนี่มา แต่ถามว่าทำไมผมถึงไม่แลกในส่วนของตัวละครคนนี้เดี๋ยวเราค่อยแลกก็ได้ครับเพราะว่าในช่วงนี้มันสามารถสุ่มต่อได้เรื่อยๆเนาะไว้แบบมันขาดแค่ตัวเดียวหรือว่าต้องการจริงๆครับผมก็ค่อยเอาแต้มพวกนี้มาแลกในส่วนของอารีนาก็ได้เหมือนกันนะครับเมื่อเราได้ตั๋วมาแล้วครับจากนั้นก็ ทำการสุ่มกันเลยครับเพื่อนการันตีละห้าครั้ง หรือว่าจะออกก่อนการันตีแต่ผมว่าของผมอะมาขนาดนี้ละผมว่าการันตีแน่ๆอ่ะทุกคนแต่ผมอยากดู cutscene ในส่วนของการการันตีไงประเด็นมันเป็นยังไง อ่าเหลืออีกสองครั้งไป อย่าเพิ่งออกนะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดู cutscene การการันตีหน่อยละกันครับตัวละครที่ผมเลือกนั่นก็คือในส่วนของสกาลิต้านะฮะ ผมจะเน้นในหลายตัวก่อนแล้วก็ค่อยมาโฟกัสตัวละครซ้ำๆทีหลังนะหลังจากผ่านไปเดือนแรกเนาะ ปุ๊บเวลาการันตีรู้สึกว่ามันจะมีแสงรุ้งๆออกมานะครับทุกคนหรือว่าเวลาจะออกตัวละครที่เป็นระดับ S นะครับ น่าจะเป็นสังเกตแค่แสงรุ้งอย่างเดียวนะ เราก็ได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับผมนั่นก็คือสกาลิต้าอยากได้ตัวเพิ่มเติมก็สามารถเลือกได้ครับก็จะมีในส่วนของเฟสโตที่อยากได้มาเป็นแฮงค์แล้วก็ในส่วนของตัวละครนี้นะครับ ทารินนะครับเอามาเป็นในส่วนของการตีบอสนะครับผมอ่ะก็เลือกไว้เลย จากนั้นเราก็กดนะครับเหลืออีกใบหนึ่ง มีออร่าไหม โอเคอันนี้ไม่มีเอ้ยมีว่ะทุกคนมีแนวโน้มออกปะ อ๋อโอเคแสดงว่าออร่าน่าจะใช้ไม่ได้นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในการบริหารจัดการของสายฟรีนะครับก็ลองจัดการกันดูได้นะครับว่าจะใช้ทรัพยากรยังไงบริหารแบบไหนซึ่งบอกเลยครับว่าสายฟรียังไงก็อยู่รอดภายในเกม AFK Journey แน่นอนก็หวังว่าเคล็ดลับใน part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็ได้เนาะส่วนใครมีปัญหาตรงไหนหรือว่าติดตรงไหนครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนอันไหนที่ผมสามารถนำมาทำเป็นคลิปอธิบายเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆได้ใน part ต่อไปก็จะมีติดตามไว้เรื่อยๆนะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ